อ่ะหมายเลข4ฟังนะคะคนหมายเลข4อ่ะดีงามใครที่มีท้ายเลขบัตรประชาชนหมายเลข4หรือรวมกันแล้วนะคะบวกกันจนได้เลขตัวเดียวแล้วเป็นเลข4ฟังนะคุณคือคนเจ้าเสน่ห์นะคะคนหมายเลข4ฟังนะคะใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ถ้าเป็นผู้ชายแต่งตัวให้ดีถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวให้เนียบ คนหมายเลข4ถ้าคุณทำอะไรเนียบจัดบ้านให้เนียบทำบ้านให้สะอาดปลูกต้นไม้ให้เข้าที่เข้าทางทำทุกอย่างให้ดูขาวสะอาดทำทุกอย่างให้ดูแบบ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคำว่ามีเสน่ห์มันไม่ได้เกี่ยวกับการหลงรักผู้หญิงผู้ชายนะคะการมีเสน่ห์อะค่ะก็คือการได้รับพรสวรรค์การมีพรสวรรค์การได้รับพรจากเบื้องบนเลข4เป็นเลขเสน่ห์ค่ะเป็นเลขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นเลขที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นเลขที่เจรจาอะไรคนก็ถูกใจไม่ต้องเจรจายืนเฉยๆใครก็รักเลข4แต่เห็นไหมครูบอกแล้วนะว่าแต่ว่าเลข4อะค่ะ คือ จะส่วนใหญ่อะค่ะจะมีคนให้การสนับสนุนคุณอะไรอยู่แบบนี้ค่ะเลข4แต่ก็มีข้อเสียถ้าเมื่อไหร่คุณทำตัวซกมกคุณทำตัวเลอะเทอะกินข้าวก็ไม่ล้างเอาจานแช่ไว้3วัน เสื้อผ้าก็ใส่แบบว่าธรรมดาเกินหน้าตาก็ไม่หวีไม่แต่งทำตัวปล่อยๆไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะคุณอย่าลืมนะคุณมีเสน่ห์กับหลายสิ่งมากนะคะคุณมีเสน่ห์กับหลายสิ่งมากพอเวลาคุณไม่ให้ค่ากับตัวเองทุกสิ่งอย่างจะไม่ให้ค่ากับคุณทันทีไม่หมายเลข4นะคะเพราะฉะนั้นคุณจงไปให้ค่าตัวเองค่ะใครที่เป็นหมายเลข4นะคะใครที่หมายเลข4นะคะไปดูคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วแต่คุณต้องไปให้เสน่ห์ตัวเองมากขึ้นนะคะหวีผมแต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าไม่ต้องเวอร์ก็ได้ค่ะเอาเบาๆเหมือนครูเนี่ยค่ะแต่งหน้าอยู่บ้านแต่งตัวอยู่บ้านเอาแบบธรรมดาธรรมดานะคะแบบนี้ก็พอนะคะเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองแล้วผู้คนจะหลงรักฟังนะคะเมื่อคุณเติมเสน่ห์ให้ตัวเองทุกวันแบบนี้ค่ะเบอร์เลข4เนาะ คุณจะขายอะไรก็ขายได้หมายถึงว่าคุณจะไปขายของหรือเจรจาอะไรกับผู้คนได้หมดเลยสำเร็จหมายเลข4คือเลขการแบบคนรักอ่ะเป็นที่รักอ่ะสำเร็จอ่ะเลข4นะคะเป็นที่รักเลย